สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อยู่ตรงอะไรนะตรงข้ามเป็นสุขานี่เจอร้านนี้นะครับถูกๆข้าวกะเพรา25 บาทขับเตลิดแล้วเรามาแวบมาใหม่ นี่นะผมไปที่ผมก็สั่งอะไรนะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ นี่กำลังผัดเลยบอกว่าเผ็ดๆแกก็ผัดมาให้เผ็ดๆนะฮะ กะเพราหมูเผ็ดๆกับไข่เจียวนะฮะ แล้วก็จะมีที่นั่งกินตรงนั้นด้วยนี่ นะครับ นู่นที่นั่งกินตรงนู้นนะครับ เราขออนุญาตถ่ายคลิปเลยครับ ขอเป็นเผ็ดเลยนะครับ นะอันนี้เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เปิด8 โมงค่ะ8 โมงครึ่งค่ะแล้วแต่วัน
8 โมง แล้วถึงประมาณกี่โมงนะครับ
ถึง บางวันก็เที่ยงค่ะบางวันก็บ่ายโมงค่ะ
อ๋อ
หมดก็เก็บร้านค่ะพี่
อ๋อประมาณเที่ยงประมาณบ่ายโมงก็เก็บร้านนะครับ ก็มีจะนั่งกินตรงนู้นก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปนั่งกินเลย นะครับขับผ่านมาก็เลยหิวก็เลยเอามาโอ้โหสีน่ากินเลย นี่นะฮะน่ากินนะฮะ อุ้ย ครับเดี๋ยวต้องถามกันเลยว่า
น้ำอะไรดีคะ
นี่
ข้าวไข่เจียวกล่องหนึ่งนะคะ
ป้าบนี่โอ้โหไม่น้อยนะเนี่ย โอ้โหพูนพูนเลยพูนพูนเลย
คะ
เออ โอ้โห ดู เพียบโอ้โห
นี่ค่ะน้ำข้าวค่ะ
แม่เจ้านี่ของผมเอง อย่างนี้จานเท่าไหร่นะครับ
อันนี้พิเศษ40 บาท
พี่40 บาทเองเหรอเนี่ย
ค่ะ
ทั้งไข่ทั้งกะเพรานี่นะ โอ้โห ต้องแวะมากินแล้วครับ นะชื่อร้านอะไรเนี่ยข้าวไข่เจียวเหรอ20 บาทแต่นี่40 บาทนะครับคือผมเลือกสั่งแค่พิเศษถ้าปกติเท่าไหร่ครับ
ไม่มีไข่25ค่ะ
ไม่มีไข่25นะครับนี่ก็มีนั่งโต๊ะนั่งให้นั่งกินด้วยโอ้ย ดูโต๊ะมันนั่งชิวเหลือเกินอยู่ริมฟุตบาทนี่นะ โอ้ย ขออนุญาตโอ้ยโต๊ะจะพังมั้งเนี่ยเราหนักอ้วน โอเคขอกินก่อนนะครับโหแวะเข้ามาชิมกัน